ลอง โต๊ะ จำใช่ไหม จำจะอ่ะทำธรรมดาแคบธรรมดานะจ๊ะแคบครั้งเดียวเออจ้ะ
ยื่นไปตรงนี้หรือยื่นตรงนี้
มายืนนี่
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ สอง สาม แปด ที่ช่องสองค่ะ
ติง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  ได้โอเค
โอเคงั้นเรากลับไป
ปิดไหม
ต่อ ผมถ่ายยังไม่หมดข้างหน้ามาต่อพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวต่อ แล้วก็ ไปเอารถหาอะไรกินก่อนพี่น้องเพราะว่า ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแต่เช้าตรู่น่ะทีนี้เราก็จะเดินทางไปที่หาอะไรกินก่อนเนาะ พี่ไปไหนต่อครับเนี่ย กลับอ๋อเหรอโอเคเนาะงั้นผมก็ขออนุญาตแยกย้ายกันก่อนเด้อ
เอาฝนตกไม่ใช่ฝนตกเหรอ ไม่ใช่
ไม่เห็นหลานมาเลยเขาว่าจะมานะครับ
ไป
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนไหม ต้องกินอยู่แล้วแหละ
เนี่ยมัน
หมดไป หนึ่งพันกับสี่สิบบาท หนึ่งพันกับสี่สิบบาท เออก็โอเคน่ะห้าปีทำห้าปี
ห้องนู้น นู้นทำสิบปี
ฮะ
ทำสิบปี
มีตังจังเนาะทำสิบปีพี่น้องดูช้างสิ
ว่าทำให้เสร็จเสร็จไปเลย
ไอ้กันไม่ นิ่งๆเองมือเราเอาขั้นพอก็มันจะเข้านี่ ช้าง นะครับ แต่ถ้าไม่ช้างจริงๆหรอก เป็นรูปสัญลักษณ์ของช้างมาสุรินทร์ก็ต้องไปเมืองช้าง ซื้อน้ำกินก่อนครับ
เข้าห้องน้ำก่อนลงอยู่ในหัวเธอหน่อย เลิก
ซื้อน้ำอะไรอ่ะ เอาสิ
มันไม่กิน
จ่ายเองนะ
เอา
น้ำอะไร
ลุงปวดฉี่ลุงปวดฉี่ ลุงหิว
เอาน้ำอะไร
มันไม่กิน
ลุงซื้อก็ได้เอา เอ่อ
ห้องน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ เอาแคนตาลูปครับผม พี่น้องแวะซื้อน้ำดื่มก่อนเยี่ยมดูผลไม้ก่อน คนนั้นซื้ออะไรกินอะไรอ่ะน้ำใจอะไรก็มีกันทุกอย่าง เอ่อให้กินก็ไม่กิน พี่เอาอันนี้หนึ่งชิ้น บับเปลี่ยมอมจงยังก็ตั้งกล้องไม่ได้ฟังกันถ้าลุงอันลุง
ชอบหนูไรรู้บัตรประชาชนสั้น
อืม
อีหนองหาย
เดี๋ยวเก็บเอกสารในกระเป๋าก่อน
อะไรครับ
เอา
แคนตาลูป
ครับผม เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทพี่น้องกินแคนตาลูปแคนตาลูป
อย่างเดียวนะครับ
ครับแค่ชิ้นหนึ่งจะไม่กินฉันกินคนเดียว แกไม่อยากกินแก คนแก่กินยาก <laughs> เราเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็นพาสปอร์ตใช่ไหม
ครับผม
เขาทำ
มันจะเป็นทำหนังสือเดินทางที่ว่าจะไปเขมรไปนั่นไม่ได้ทำเลยอันนี้คนละอย่างกันมั้งแต่ทำแค่พาสปอร์ตเฉยๆนะครับ ทำพาสปอร์ต
พาสปอร์ตนี้ไป ได้กี่ประเทศ
ไปได้ทั่วทั่วทั่วเลยครับผม
ใช่ไหม ตกไปเท่าไหร่
เอ่อห้าปีหนึ่งพันบาท
ห้า
ครับแล้วก็สิบประมาณสิบปีเท่าไหร่เมื่อกี้เจ้าทำอ่ะ
พันห้า
พันห้าก็ก็ถือว่าโอเคไม่ถือว่าแพงมากเนาะ
ไม่แพง
พอไม่ไปก็เราก็ทำไว้เผื่อเรามีโอกาสไปน่ะเนาะ มันจะได้อัน
ไม่คือทำไว้คือ
โอ้นี่นั่นโทรหาประมวล
ใครโทรหา
คือผมจะไปไปแค่ลาว
ครับอ๋อ ผมชอบผมค่าให้
เว้ย
ตอนยี่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบห้าบาทพี่น้องยี่สิบห้าบาทครับ เนี่ยรสชาติอร่อยนะจะไม่ได้ดื่มแต่ว่าน่าจะอร่อยแล้วล่ะ ครับเดี๋ยวนะขอชิมดูหน่อยเด้อ อยู่ตรงเขาเรียกอะไรอะหอประชุม หรือว่าที่ว่าที่อำเภอที่ทำการอำเภอ นะครับมา มาจับเออมาบริการอุดหนุนได้เพราะว่าเขาจำหน่ายตรงนี้แหละแต่เขาไม่ได้ประจำหรอกก็คือมาก็สามารถมา บริการได้อุดหนุนได้
จ้ะ
ถ้าเป็นคนขายแล้วกินได้อยู่พันสองลำ
สั่งข้าว สั่งข้าว โอ้เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมหรือไง อ๋อขอบคุณมากครับเดี๋ยวแม่ค้าเอาไปเสริมให้ เออ เอาน้ำมาคนสองแก้วมา อืม น้องจ๋าเดี๋ยวพาเจ๊แม็ก กินข้าวกินน้ำก่อนขับรถมาตั้งห้าสิบกิโล ไปกลับก็ร่วมร้อยโลสงสัยจะหิวข้าว <laughs> ซื้อข้าวข้างทางยังไม่ได้กินเลยต้องมาสั่งทางนี้กินดีกว่า โอเค เดี๋ยว สั่งข้าวขาหมูใช่ไหม ข้าวขาหมูอันนี้ กินได้ซื้อมา ชีวิตพวกเราก็เดินทางแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยไปไหนมาไหนก็ โอเคเดี๋ยวสักครู่แม่แม่แม่ค้าจะนำมาลมแรง จะต้น
จ้า
อันอันอันต้มกี่บาท
แก้วละสิบจ้ะ
เอามายี่สิบบาทเดี๋ยวให้ขายคนก่อนกันแล้วกันน้องมากินข้าวขาหมูข้างตรงเนี้ย
เพิ่มสีลม
จะชีวิตรอดไหมเนี่ย
สามชั่วโมงบ่เปื่อยไหมจ้ะโป้งเลยจ้ะ เอาเอายี่สิบบาท
เอายี่สิบบาทอันต้มนะ
จ้า
ครับ ซื้อถั่วเห็นถั่วมันสวยๆผมขอชิมนิดหนึ่งได้ไหม
ได้จ้ะได้ ได้
อันนี้ตามไหมครับถือตามมาเลยครับผม นี่ยี่สิบใช่ไหมโอเคเอาไปกิน
จ้าถุงใส่เปลือกจ้า
เออขอบคุณมากเลยมีเขาแม่ค้าบริการมีถุงเปลือกด้วยอ่ะชิมดู
คุณตาเอาใส่ถุงก่อนเดี๋ยวจะลืม
นี่มันได้ตรงนี้
อันนี้
ฮะ พี่น้อง ลมเมื่อกี้พัดน่ะ ลมพัดเกือบ เกือบไม่ได้กินข้าวแล้วอ่ะ
สามชั่วโมงเลยจ้ะบ่เปื่อยก็เลยต้องเอาขวดน้ำมาจ้ะ
พัดต้นเนี่ย พี่น้องสังเกตไหม
เอาขวดด้วยไหม
อ๋ออ๋อนึกว่าสามผม เสื้อตัวนี้สีส้ม อ่า
เอายังมาขับไอ้เนี่ยเจ้าน่ะปิ้วไปแล้วนั่น
รูปโปรไฟล์ Facebook ก็เสื้อตัวนี้ แล้วก็โปรไฟล์ YouTube ก็เสื้อตัวนี้ทำพาสปอร์ตก็เสื้อตัวนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของพี่ดาริงว่า ตัวนี้เป็นเสื้อตัวเก่งแล้วก็ใส่มาเป็นสิบสิบปี
พอดีมือว่าอย่างเงี้ยลมมันลมมันไม่นั่นน่ะลม
แต่ว่าไม่ไม่เก่าแล้ว อืม
ลมมันไม่นั่นมันก็เลย
อืมอ่า ก็เลยใส่มาทำพาสปอร์ตเสื้อสีส้มนะครับ อร่อยกินแวะกินข้าวเดี๋ยวไปต่อ เนี่ยดูที่คนมากับผมผู้ช่วย
ช่วยไม่รู้เรื่อง
ช่วยหิวข้าวเลยหน้าตาถ่ายรูปมาไม่รู้สวยหรือเปล่า
ยมเพิ่งเมืองทางวัง
อืมเนาะ
อืม
แต่เจ้าหน้าที่เขาบริการดีมากอ่ะเขาพูดคุย
อืมยมไทยมานองมันบานนะ
ไม่
มันบะเยอะนะมันดัก
<coughs> อมก็ช่วยเด็กที่นี่ให้มันก็ช่วย
ก็นี่มันคืออันนี้
ใช่ เดี๋ยวกินข้าวแล้วค่อยเดินทางไปต่อเนาะ
อังเลาะมุนใบมง
ทำทาง เออนี่ละ
เมียงู
นะ
ลืม
โอ้ยลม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 
นี่กันได้
เอาได้อยู่มาแล้วพี่น้องข้าวขาหมู
กินข้าวน้ำกัน
ครับพี่น้องนี่ ข้าวขาหมู เมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวก่อนไปถ่ายรูป พลาดไปเลยขี้เกียจ
บาตาพี่ก็ไม่ได้ครบเราพี่ไม่ดีป่ะ
ใช่ผิดทาง
พูดแต่พี่มุนตึง
พี่น้องที่จริงน่ะเรามาถึงก่อนเวลาตั้ง ตั้งตั้งก่อนเพื่อนเนาะคือตอนที่เรามามันมาถึงนี่มันแปดโมงอ่ะแปดโมงก็เริ่มเริ่มน่าจะทำงานแหละ
อืมคุณจะมาลองหนึ่งที
มาถึงก่อนเพื่อนทีนี้ด้วยความที่เรา ไม่ชัดเจนว่าอาคารที่เขา เอ่อเขาทำพาสปอร์ตอยู่ตรงไหนเราก็เลยถามดันไปที่ อาคารตรงนี้น่ะอาคารสำนักงานของ
สารกลางเก่า
ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์
เก่า
อันเก่าอ่ะหลังเก่า ที่เจียมอยู่ตรงข้ามกันน่ะ ปรากฏว่า พอไปถามรปภท่านบอกว่านู่นท่าหลังใหม่นู่นอยู่ที่นอกเมืองไปอีกตั้งสี่กิโลสี่กับสี่ห้าหกกิโลปรากฏว่าเดินทางไปแล้วไปถึงที่นั่นไม่ใช่อีกก็ต้องย้อนมาอีกรอบหนึ่ง สิบสองกิโลแล้วก็เลยทำให้เสียเวลาในการเข้าไปติดต่อทำพาสปอร์ตก็เลยต้องเสียเวลาเนอะยังไม่เนาะ ก็เลยทำให้เวลาเราทำก็เลย ช้า เสียดายก็เลยเนี่ย เพิ่งมากินข้าวเช้า อืมแต่ว่า
ขับดูแล้วเขาทำสามวัน
เขาซื้อข้างทางเห็นซื้อไก่ย่างเนื้อย่างไม่รู้อะไรเขาซื้อตรงข้างๆอ่ะก่อนเข้าสุรินทร์
เขาจะมานั่งกินยางนี่
จะมานั่งกินที่ไหนได้ดาริงเลยพามานั่งกินข้าวมันข้าวข้าวขาหมู
ที่นี่นะ อืม
แต่ยังอยู่ในรถแหละเดี๋ยวกลับไปกินใหม่ไม่ได้ทิ้งหรอกอาหารที่เราซื้อมาก็มีคุณค่าประโยชน์หมดแหละ
หมูย่าง
อืม เนี่ยสิ
หมูนุ่ม
อืม
ซึ่งมันนุ่ม
อืม
แล้วหาลิ้น
อืม
ก็จะคืออยู่กับมันขยับอะไร
ใช่ อยู่
ถ้าเราไม่ลุงถ้าเราไม่กลับก่อนสามโมงฝนมันจะตก
อือฮึ
อืม
อาคารที่ เดี๋ยวถอดแมสก่อนดีกว่ากินข้าวมันจะเปื้อน อาคารอยู่ที่ทำพาสปอร์ตก็อยู่ตรงนี้แหละ
ที่ว่าการอำเภอสุรินทร์
ที่เออเรียกว่าอำเภอสุรินทร์อ่ะที่ว่าการอำเภอนั่นแหละมาได้เด้อเขาไม่ได้หยุดนะเสาร์อาทิตย์น่ะ เขาก็ไม่ไม่พักเที่ยงด้วย เขาจะหมุนเวียนสลับกัน
ถ้าใครมีพี่น้องหาอยู่ต่างประเทศมา
อืม
มาปรึกษากันได้มีกองปรึกษาอยู่
ใช่
อืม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  ខ្ញុំដាក់ឈ្មោះគឺតឈ្មោះអ៊ំទៅ
ดำผุ
ណា
อืม แน่
เขาอยู่กับตัวឈ្មោះអី
แม่น
อืมអ៊ំនេះទៅដល់ទៅ
สุตรา
ตอนนั้นដាក់តាមវិធីពុទ្ធទីនេះទៅមួយនេះទៅជិបមួយ
แม่น
อืม
เหรอ
เหมือนกันในเรื่องสีเหลืองนั่นนะ บ้านเดียวกันอ่ะเสียธรรมดาการแต่ในสำเนียงมันมีสี
อืม
คุณจะไปผู้อื่นเองอ่ะ ป้าไม่จำหรอก
อืม ทำห้าปี <coughs> คนนี้ทำสิบปีเขาจะไปอยู่นอก ผมทำแค่ห้าปี
เขาจะไปอยู่ฮอลแลนด์
อืม
มันเป็นตรงเนียนโรงเรียนเนาะ ยมเธอเขาจะห้อยกันนะไม่ได้มาทำอีกหรอก
อืม
ไม่เกลียดเรื่องมาก ทำมาเลย
เออน้องทำก็มันก็ไม่แพงสิบปีถูกนะที่จริงน่ะ พันห้า แต่ถ้าอัน
ถ้ามันตกไปเก้าร้อยไอ้ตกไปแปดร้อยเป็นสิบ
อืม
ไปเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ
ถ้าเปรียบเทียบอ่ะทำห้าปีแพงกว่านะ
อืมอันนี้มันเจ็ดร้อยห้าสิบไง
อืม ใช่แต่อยู่ที่เราสะดวกด้วยเนาะ
แต่ค่าส่งก็สิบเหมือนกัน
โอเคโอ้ยโอเคพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวไปแจกจ่ายแล้วจะเดินทางไปที่ ไปซื้อของไปซื้อไหมเนาะไหมสุรินทร์ไหมแท้ไหมราคาแพงก็ไปดัด ไปย้อมไปทำมาอีกหลากหลายเดี๋ยวเดินทางอีกไปหลายแห่งเนาะ อันนี้ไปทิ้งขยะดีกว่าเอาทิ้งเขาทำไม
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กับข้าวก่อน
เดินทาง
จะไปแมคโครหน่อยหนึ่งเนาะ
โอเคไปได้
เท่าไหร่ครับ โอ้คุยโทรศัพท์อยู่ แป๊บหนึ่งเดียว
โอเคคุยโทรศัพท์
อ๋อข้าวอย่างเดียวครับ
สองจาน
สองสองจานนะครับ ครับผม
จานแปด
น้าจ๋า แปดสิบบาทเนาะครับผมอ่ะนี่นะ โอเคไปแล้วไปเดินทางต่อพี่น้องจ๋า ตรงนี้เด้อตรงข้ามศาลากลางเก่า
อ้าว
แล้วก็ ร้านตั้งตรงนี้แหละ เดี๋ยวข้ามถนนให้ดีเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นทางข้ามอันนี้ทางเข้าเมืองอันนี้ไปทางปราสาท ไปตามปราสาทไปทางกรุงเทพได้อันนี้ก็คือเข้าไปตัวเมือง
นะลูก
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าว
ต้องจอดอยู่นี่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทางนี้ไปทางแมคโคร ตรงนี้เองอยู่ตรงข้ามกันอยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็
ตลกไหม
อันนี้หลังเก่าที่ก็คือไปทำพาสปอร์ตตรงนั้น ฝากเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเดินทางต่อ อืม เดี๋ยวเก็บของบางส่วนเข้าก็เข้า
ก็นู่น
เออเฮ้ยไทยแน่เออ
ถ้าตาเอิมนัง
เออ
อ้าว
เออตุ๊กแกไม่ใช่ <laughs> ผู้กำกับเองถ่ายเองบอก ช่าง <laughs> ต้นนั้นกล้องกลับไปย้อนต้นไป
ช่างสมองอยู่ที่วัว
เอาเอาอะไรบ้างไหมอันนี้เอาอะไรมาจะบอกบอกเอา เดี๋ยวนะขอตังค์ใส่นี่ก่อน
ต้องถุงเอกสารมันอยู่ในนู่นแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลุงจะเอากระเป๋าใส่
เอาคนนี้ออกอ่ะ
จ้ะจะเอาข้าวเหนียวออกมาก่อนเนาะคือเอาไหมเอาออกมาก่อนไหม
ไม่กินแล้ว
ไว้นี่ก่อนเนาะ
เอาไปหาลิม
แล้วก็
เอาไปฝากนภัสประภา
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเสื้อก่อน พาตรงเทพพาที่ใครง่ายเดินเพลงยินดีละพี่เออ
เอาไปฝากนภัสประภา เดี๋ยวว่ายายไปสุรินทร์ได้อะไรมาฝากหนูซื้อข้าวเหนียวหมูย่าง
เดี๋ยวกัน ผมต้องตัดต่อติดขั้นตอนได้นี่
ไปตัดต่อด้วย
ไปแมคโครต่อนิดหน่อยพี่น้องกับประชาชน เดินทางแบบนี้แหละ อ๋อพอดีมาทำพาสปอร์ตครับพี่เขาสัญจรมาน่ะก็เลยเดินทางมาทำกันนะครับเผื่อจะไปต่างประเทศเนาะไม่ใช่รวยไปท่องเที่ยวแถวๆนี้เลย โอ้ทำพาสปอร์ตต้องโหเปล่าเลยครับผมทำสามถึงน่ะยี่สิบเก้าสามสิบน่ะ อืม พี่น้องทำพาสปอร์ตได้ยากจะมีตังค์ไปเที่ยวนะก็ทำไปอย่างนั้นงั้นแหละอยากจะทำ
ไป
แต่ก็ เผื่ <coughs> อว่าโอกาสเราได้ไปท่องเที่ยว
มีแน่นอนในเมื่อทำแล้ว
เออ ก็จะไป ย่าบอกลุงว่า ลุงทำอะไรบ้าง อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเดินทางไปที่แมคโครกันแล้วก็มาซื้อมาซื้อของให้ยังให้เราซื้อใหม่ครับ
ซื้อยาย้อมไหม
ซื้อใหม่
อ่าโอเคเนาะแค่นี้
ซื้อใหม่เดี๋ยวนะสตาร์ทรถก่อน
แค่นี้ไหม หนูยังไม่ได้ใส่ชุดเลย
เดี๋ยวให้ใส่ นู่นคน มากันสองคนแต่ว่าคนหนึ่งก็ช่วยกันอ่ะใส่ไป โอเค